สนับสนุนโดย สยามดนตรียามาฮ่า ครีมกันแดดซันดูด
โชว์ต่อไปนะครับพบกับเงือกน้อยน่ารักจากดิสนีย์น้องณดา
I want to be where the people are. I want to see them dancing, walking around on those, what do you call them? Oh, feet. <laughs> Feet with your friends, you don't get too far. Leg could require for jumping, dancing, strolling along the walk. What did what again? Three. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun. Out of the sea, wish I could be part of that world.
น่ารักมากอ่ะ
แอเรียลน้อยของเรา
เอาไปทอดกินได้ไหมพี่
อะไรครับผม
ตัวกำลังดีเลยเชียร์
นี่
หนูชอบตอนที่น้องนี่มากเลยนะน้องพูดว่าเบอร์อะเบอร์ การห่อลิ้น accent น้องแบบใช่เลยลูก น้องลองพูดไปสิเบอร์
Well,
เบอร์นี่คือต้องม้วนลิ้นแตะเพดานแล้วเห็นรอยอุดฟันเลยเบอร์
อ้าวนี่มาดูนี่ดีกว่าครับเขาอ้าวเฮ้ยเขาหวาน โอ้โหมาเป็นปั้นๆเหมือนกันเลย อ้าวข้าวหวานมาดูฮะ
นี่
นี่คือ
ซีซั่นที่แล้วน้องข้าวหวานเนี่ยนะครับวันนั้นที่เขามาโชว์แล้วเข้ารอบแต่งตัวอย่างนี้เลย แล้วก็มีโชว์แบบนี้เป๊ะเลย
ดอ
เพลงเดียวกันด้วย
What would I give if I could live out of this water?
นี่วันนี้พี่เปิ้ลเลย
วันนี้เขามีโชว์ฮะสำหรับไว้ต้อนรับน้องใหม่ เดี๋ยวเขาจะโชว์ร่วมกัน ลองดูไหมลองดูนะโอเคค่ะเริ่มค่ะ
เอาเลย
เรามาดูพัฒนาการของเงือกน้อยตัวนี้ ปีที่แล้วตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ
Where the people are, I wanna see them dancing, walking around on those, what do you call them? Oh! Flip your fins, you don't get too far. Leg are required for jumping, dancing, strolling along the walk. When it went again, three. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun.
Out of the sea, wish I could be part of that world.
น่ารักมากๆพูดเลย ไปตัดสินกันเลยดีกว่า สำหรับน้องณดาจะได้เข้าสู่รอบต่อไปหรือไม่
สุดยอดกับการโชว์เหงือกเอ้ยไม่ใช่โชว์เงือกน้อยของน้องนาดาจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่ โอ้ยน้องนาดาว่าที่ซุปตาร์ฟันน้ำนมคนต่อไป
โชว์ต่อไปนะครับไปพบกับสาวน้อยเสียงใสหัวใจลูกทุ่งขอเสียงปรบมือให้กับน้องจันเจ้า
กราบสวัสดีบรรดาแม่ยกและแฟนเพลงที่เคารพทุกท่านณเวลาต่อจากนี้ไปได้เวลาลูกทุ่งคณะ Kidzaaa
จระเข้มันหลั่งน้ำตาเวลา ที่เสือ เป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ ร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป เอาให้ ว่า คือลีลาเสแสร้งเสียใจ กับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉัน ทำเป็นลำไห้คำบอกเสียดายจะยังรักอยู่ แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ ซ้ำหน้าดูที่ลาเลิกกัน แพ้ ตามหัวใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์ แล้วมาแกล้งทำโชคฉัน อะไรฉันซะจริงจริงเอ่ย น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจ เท แม่กับลีลาเธอ ได้ดีมีใหม่ จำเป็นเสียใจด้วยเหรอ ถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอ
ตัวจิ๋วนิดเดียวเองลูก อายุเท่าไหร่คะ
3 ขวบ 10 เดือนค่ะ
3 ขวบ 10 เดือน
โอ้ 3 ขวบ 10 เดือนเองอะเก่งอะไรขนาดนี้เนี่ย ฮะ ฝึกมาทุกวันเลยเหรอคะ
อย่าทำไม่ต้องกลัวลูกคนนี้เขาเป็นคนปกติ
พี่อิงเป็นคนนะลูกน่ารักไหมลูก
ถามว่าน่ารักไหมลูกน้องทำหน้าอย่างนี้ นี่น้องก็ไม่ได้มีความสามารถเพียงแค่นี้นะครับ สามารถพูดประโยคยากๆก็ได้
จริงอ่ะ
เอางี้ให้พี่อิมลองก่อน หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
พูดเร็ว
หมูหมึกกุ้ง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 
ๆเอาเลยลูกจันเจ้า
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
นี่ เอาอย่างนี้ ให้ฝาแฝดเฟี้ยวฟ้าวมาลอง เฟี้ยวฟ้าวมานี่ลูก นี่คือเฟี้ยวฟ้าวในอนาคตนะครับผม หมูหมึกกุ้งสิลูก
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
มีอีกไหมมีอีกไหม
มี เอาประโยคนี้ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
โอ้โหนี่ยากนะเนี่ย ยายกินลำไยน้ำยายยายใหญ่ย้อย
เอาเลยลูก
ได้เหรอ
ยายกิน ลำไยน้ำลายย้อย
เกือบ
เกือบอีกทีหนึ่ง
ยายกินน้ำลายยาย
ยายกินน้ำลายถูกแล้ว
ยายกินน้ำลายยาย นี่ไงมีคนพูดได้อ่ะ
มาพูดได้งั้นมา
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
โอ้ย นี่แต่น้องเขาสามารถพูดคำผวนได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
นี่ต้องเรียกคุณพ่อเขา
คุณพ่อคุณพ่อ
ใช้เมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
ชีบุรน
ชลบุรี
จีทบุรัน
จันทบุรี
ประจันคีรีขวบ
ประจวบคีรีขันธ์
ตามผมบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูคำผวนจากคณะเปิ้ลเชิญยิ้มกันเลยครับ
มะละกอ
เอาไปตำส้มตำค่ะ
ผวนครับ ผวนตรงไหนอะผวนตรงไหน
อ่ะเก่งขนาดนี้ไปตัดสินกันเลยดีกว่า เรามารู้กันนะครับว่าความสามารถความน่ารักของน้องจันเจ้านั้น จะทำให้ครูซ่าพาเข้าสู่รอบต่อไปหรือไม่
ทั้งคำผวนสุดฮาและลีลาในเสียงเพลง น้ำตาจระเข้จะทำให้น้องจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแซงเข้ารอบได้หรือไม่ น้องจันเจ้าว่าที่ซุปตาร์ฟันน้ำนมคนต่อไป